เรื่องของเสาไฟประติมากรรมนะคะคุณผู้ชมคะมากันหลายพื้นที่มากๆนะคะตอนนี้หลายหน่วยงานเริ่มเข้าไปในพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วนะคะทั้งทางตรวจเงินแผ่นดินก็ลงไปนะคะปปชก็ลงไปนะคะคุณผู้ชมคะที่ฉันพาไปดูที่ระยองกันก่อนนะคะเพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่ตำบลเชิงเนินนะคะเขาออกมาร้องเรียนให้ไปตรวจสอบเสาไฟฟ้าแสงสว่างประติมากรรมกินรีค่ะตั้งเรียงรายอยู่ที่ริมถนนพัฒนาประเสริฐนะคะทั้งหมดสามร้อยกว่าต้นนะคะใช้งบประมาณจัดสร้างเนี่ยเกือบสามสิบห้าล้านบาทคุณผู้ชมคะทีนี้มันจะแบ่งช่วงในการก่อสร้างเป็นหลายช่วงนะคะช่วงแรกเนี่ยก่อสร้างเมื่อปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ใช้งบเนี่ยนะคะเกือบเกือบยี่สิบสามล้านคุณผู้ชมคะระยะทางหนึ่งกิโลเมตรครึ่ง มีเสาไฟส่องสว่างหนึ่งร้อยห้าสิบต้นเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะคะต้นละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทอันนี้คือปีห้าเจ็ดนะคะคุณผู้ชมส่วนระยะที่สองระยะทางสองกิโลเมตรเศษๆนะคะใช้งบเนี่ยเกือบสิบสองล้านมีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบต้นแต่ราคาเฉลี่ยมันอยู่ที่ต้นละ ประมาณ หกหมื่นหกพัน บาท คุณผู้ชมดูตรงตัวเลขของราคาเฉลี่ยต่อต้นทำไมระยะที่หนึ่งกับระยะที่สองผ่านมาสามปีราคามันถึงถูกลงไปเป็นครึ่งต่อครึ่งเอออันนี้คือข้อสังเกตนะคะที่ชาวบ้านเขาตั้งคำถามขึ้นมานะคะคุณผู้ชมทั้งที่เสาไฟเนี่ยนะคะมันเหมือนกันคุณผู้ชมเป็นเสาไฟที่มีความสูงเท่ากันเป็นเสาสเตนเลสสูงประมาณเจ็ดเมตรนะคะและบนยอดเสาก็มีรูปกินรีติดโคมไฟฟ้าส่องสว่างเหมือนเหมือนกันแต่ทำไมราคามันถึง ต่างกันสองเท่าขนาดนี้นะคะชาวบ้านให้ข้อมูลด้วยนะคะว่าไฟส่องสว่างบางช่วงเนี่ยไม่ได้เปิดใช้งานและบางช่วงก็มีแสงสว่างไม่พอก็เลยอยากจะขอเรียกร้องให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยนะคะไปตรวจสอบการใช้งบประมาณในการสร้างเสาไฟฟ้าประติมากรรมกินรีของเทศบาลตำบลเชิงเนินหน่อยว่าตกลงแล้วเนี่ยจัดซื้อจัดจ้างมาในราคาที่เหมาะสมหรือเปล่านะคะแล้วสร้างเนี่ยสร้างขึ้นมามันเป็นประโยชน์ต่อท้องถิ่นจริงหรือไม่นะคะอันนี้คือที่จังหวัดระยองอ่ะข้ามมาดูที่จังหวัดกาญจนบุรีกันบ้างคุณผู้ชมคะวันนี้ทางปปชกาญจนบุรีเนี่ยนะคะเขาลงพื้นที่ไปสังเกตการโครงการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดกาญจนบุรีโดยเฉพาะโครงการก่อสร้างเสาไฟฟ้าส่องสว่างประติมากรรมรูปต่างๆปรากฏที่นี่มีหลายพื้นที่เลยคุณผู้ชมคะอย่างที่เทศบาลท่าม่วงนะคะเขาจัดทำโครงการเสาไฟประติมากรรมรูปช้างค่ะ มูลค่าถึงสิบล้านบาททางเทศบาลก็ชี้แจงนะคะว่าเป็นโครงการถนนเฉลิมพระเกียรติซึ่งได้รับคัดเลือกให้เป็นถนนหนึ่งอำเภอหนึ่งถนนเฉลิมพระเกียรติทางผู้อำนวยการปปชประจำจังหวัดกาญจนบุรีก็บอกว่าแหมทางเทศบาลเขาก็อ้างมานะว่าการก่อสร้างเสาไฟส่องสว่างเนี่ยเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติแต่ว่ามันก็ต้องดูให้เหมาะสมไงจากการตรวจสอบโครงการนี้เนี่ยใช้งบไปประมาณสิบล้านบาทนะคะอันนี้คือที่เทศบาลท่าม่วงใช่ไหมทีนี้มาดูที่อำเภอท่ามะกากันบ้างนะคะที่นี่ไปพบโครงการก่อสร้างเสาไฟฟ้าประติมากรรมรูปกามเทพของเทศบาลตำบลหวายเหนียวค่ะเป็นโครงการที่ทำมาเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเก้า เพื่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะคุณผู้ชมคะ รวมถึงยังมีบ่อพักฝาตะแกรงเหล็กติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างเนี่ยงบประมาณ เก้า ล้านเศษๆนะคุณผู้ชมคะทีนี้พอไปตรวจสอบแล้วเนี่ย สภาพเสาไฟมันชำรุดทรุดโทรมโคมไฟก็เสียหายบางส่วนเพราะว่าใช้งานมานานถึง สิบห้า ปีแล้วนะคะทางนายช่างเทศบาลตำบลหวายเหนียวเขาก็ชี้แจงค่ะว่า ทุกวันนี้เนี่ยจะใช้ไฟส่องสว่างอีกฝั่งหนึ่งของถนนเป็นหลักคุณผู้ชมส่วนเสาไฟประติมากรรมเนี่ยก็จะมีการซ่อมแซมแล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟเพราะว่า มันผ่านมาเป็น สิบห้า ปีแล้วเนี่ยวัสดุบางอย่างตอนนี้มันหาซื้อยากมากนะคะก็เลยทำให้ไม่สามารถซ่อมแซมได้เหมือนเดิม ทั้งหมดนะคะตอนนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลของทางปปช.จังหวัดกาญจนบุรีอยู่นะคะเดี๋ยวเขาต้องเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็ส่งให้ส่วนกลางนะคะเพื่อที่จะวิเคราะห์ดูว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในแต่ละพื้นที่นะคะเช่นเดียวกับที่ประจวบอ่าคราวนี้มาเป็นผลไม้บ้างค่ะคุณผู้ชมคะเป็นเสาไฟสับปะรดที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้นะคะทางรองผู้ว่าจังหวัดประจวบนะคะได้สั่งการให้ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดประจวบเนี่ยทำหนังสือชี้แจงข้อเท็จจริงเพราะว่ามันมีคนมาร้องเรียนค่ะว่ามีการใช้งบพัฒนาจังหวัดของสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองของประจวบ มากกว่า ห้าสิบ ล้านบาทเพื่อไปปรับปรุงภูมิทัศน์บนเขาช่องกระจกแล้วก็ด้านหน้าศาลากลางจังหวัดคือประชาชนและนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็ร้องเรียนปัญหาการใช้งบส่วนนี้นะคุณผู้ชม ตรวจสอบแล้วค่ะพบว่าไม่มีงบประมาณบำรุงรักษาซ่อมแซมโดยเฉพาะโคมไฟรูปสับปะรดในสวนสาธารณะหน้าศาลากลางหลังใหม่เนี่ยไม่สามารถใช้การได้ทั้งหมดค่ะแล้วก็ไม่มีหน่วยงานราชการไหนที่จัดงบซ่อมแซมเพราะว่าไอ้พื้นที่รอบๆเขาช่องกระจกเนี่ยไม่มีหน่วยงานไหนเลยที่รับเป็นเจ้าของพื้นที่แล้วก็ยังพบด้วยนะคะว่าโคมไฟรูปสับปะรดที่ติดตั้งริมถนนเลียบชายหาดรอบอ่าวประจวบเนี่ย ความยาวหลายกิโลอยู่ค่ะมีประมาณสักสามร้อยกว่าต้นเนี่ยมันเสียหายชำรุดใช้การไม่ได้อยู่เยอะเลยนะคะแล้วก็ยังมีเสาไฟส่องสว่างขนาดใหญ่ที่ มีบางส่วนเนี่ยใช้งานไม่ได้มานานกว่าห้าปีแล้วนะคะนายกเทศมนตรีเมืองประจวบบอกว่าตัวท่านเองก็ยังไม่ทราบข้อมูลแน่ชัดคุณกมลเนี่ยนะคุณกมลแก้วเทศเนี่ยบอกว่าเขาเพิ่งจะมาอยู่ที่นี่เป็นปีแรกเองนะแล้วตอนนี้เนี่ยนะคะก็ไปตรวจสอบมารู้แต่ว่าเป็นโครงการของสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดประจวบบางโครงการในเทศบาลก็รับมาดูแลแต่ก็ไม่มีงบในการดูแลซ่อมบำรุงนะคะตอนนี้ประสานพูดคุยกับทางโยธาธิการผังเมืองประจวบแล้วนะคะเพื่อที่จะ ไปช่วยกันหาแนวทางการแก้ปัญหาว่าที่มันมีอยู่แล้วที่มันใช้ไม่ได้เนี่ยจะทำยังไงให้มีงบในการซ่อมแซมกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะคะอันนี้คือ โคมเสาไฟสับปะรดที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะส่วนที่สมุทรปราการก็มีเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยเพราะว่านำเสนอกันมาค่อนข้างจะถี่ละนะคะแต่ว่าวันนี้มีความคืบหน้าค่ะทางสตงสมุทรปราการนะคะลงพื้นที่ไปตรวจสอบเสาไฟกินรีระบบโซลาร์เซลล์ที่อบต.ราชาเทวะอันนี้เป็นการจัดซื้อจัดจ้างตอนช่วงปี หก สองถึงหกสี่ งบประมาณ หกร้อยสี่สิบ กว่าล้านบาทนะคะ จุดแรกที่ลงไปตรวจสอบเนี่ยคือบริเวณถนนปูนเลียบคลองหนองงูเห่าใกล้ๆกับสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ที่ตรงนี้เนี่ยมีลักษณะการติดตั้งเสาใช้แผ่นเหล็กยึดกับสะพานปูนเช่นเดียวกับการติดตั้งเสาในซอยกิ่งแก้วหนึ่งนะคะทางเจ้าหน้าที่ของสำนักตรวจเงินแผ่นดินสมุทรปราการเขาลงไปนับเสาที่ติดตั้งเอาไว้เลยว่ามีเท่าไหร่นะคะแล้วก็วัดระยะห่างระหว่างเสาแต่ละต้นรวมถึงความกว้างความหนาของฐานเสาแล้วก็ระยะเส้นรอบวงเสาอีกด้วยนะคุณผู้ชมนะลงไปดูแบบละเอียดมากๆเลยนะคะ ทางผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินสมุทรปราการเนี่ยบอกว่าตอนนี้ยังให้ข้อมูลไม่ได้คุณผู้ชมยังไม่ให้สัมภาษณ์เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะคะส่งมาให้ส่วนกลางก่อนนะคะและท่านบอกด้วยนะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการตรวจสอบสุ่มลงในพื้นที่อีกนะคะว่าตกลงแล้วเสาไฟที่ติดตั้งเนี่ยได้มาตรฐานหรือไม่ค่ะ
ก็จะสุ่มวันนี้จะสุ่มลงก่อน
ค่ะ
เพื่อดูว่า ระยะห่างของเสากับความเหมาะสมที่ติดตั้งเนี่ย โอเคไหม
อันนี้ที่ตรวจก็จะเป็นของงบปีหกสองถึงหกสี่ใช่ไหมคะในส่วนที่ก่อนหน้านี้พวกปีห้าหกห้าเจ็ดนั่นก็คือตรวจไปหมดแล้วไม่มีอะไร
อันนั้นตรวจระบบแล้วส่งรายงานไปหมดแล้ว